สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับทางช่อง สาม ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ เก้า ชนิดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างไม่ขมไม่ฝาดนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพมีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นไปจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไม่เสียเวลาครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับหรือเพชรแสงทองเก่านะครับนักชกจากจังหวัดยโสธรวันนี้เจอทางด้านธนูเพชรศิษย์ยอดธนูหรือจุฑาเทพยอดธนู เอ็ม เอ เอฟ นะครับ ก็หรือศิลลักษณ์มวยไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์นะครับก็วันนี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคิวทองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ส่วนธนูเพชรชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ด เท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สโสพิษเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลุมพินี แล้วก็ชนะน็อกนำขบวนเอกโปรทีมแอนเซลเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูกันบ้างครับแพ้คะแนนกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนหาดทองคำสกิจรุ่งโรจน์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อตกสาม จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพีรพล เอฟ เอกรุ๊ป เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับวันนี้เขาจะมาล้างตานะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรงอาวุธหนักเก่าเก๋าเกมวันนี้ร่างกายดีหัวใจดี จะมาชำระแค้นครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์หรือศิลาดำลูกบ้านใหม่หรือเจ้าปราสาททองสิทธิ์เสตูเก่านะครับ ก็มาชกแทนบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ วันนี้เจอทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับหรือเล็กนครศรี ครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรชวนชมชั่งน้ำหนักได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับลดไปหนึ่งปอนด์ครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับโทษทีนะครับ พูดผิดนะครับวันนี้ทั้งคู่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเพชรชวนชมชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ขาวผ่องศักดิ์พินโยชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับสำหรับเพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์นะครับ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนะครับซ้อมที่ค่ายชห้าพยัคฆ์กับเสียชายคุณพัชรินมีจันทร์นะครับ ฟอร์มหลังก็แพ้นอกให้กับมหาเฮงเพชรรุ่งเรืองเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่รังสิตแล้วก็แพ้คะแนนกับโนนิสันภูเก็ตไฟขับนักชกจากบราซิลเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับก้องพิภพชโคยุฮะอินสุเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์นะครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยหรือเล็กนครศรีกันบ้างนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับได้เปรียบครับชนะคะแนนพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดระนองนะครับและไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนวิเศษสุขเกียรติกำธรหรือคิงเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยครับเป็นมวยในรายการมวยสูงยาวเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็ไปปลายมีฮึดนะครับมีโต้แล้วก็ห่มตีดีเด้งตีดีวันนี้ขาวผ่องศักดิ์พินโยน่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์หรือลูกวิทยาหรือผลไม้ประกาศยิมนะครับนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เจอทางด้านฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันหรือสิทธิ์คูเดชนะครับ ก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์ ครับ ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้ ร้อยสิบสาม ปอนด์นะครับทางด้านเหนือธรณีต่อให้หนึ่งปอนด์ ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนสกลพัฒน์ โชติบางแสนเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนมลฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อตกสามแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสุพรรณทรงพล เค เอ็น ซี เมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อตกสามนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันกันบ้างนะครับหรือสิทธิคูเดชนะครับก็ชนะคะแนนยกเงินเดชเพชรสีทองฟาเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีนะครับแบกคะแนนให้กับทางด้านเพชรนำโชคสจต้องปาจีนเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มวยคู่นี้ ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟจะออกใครครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมชอบความ สดความห้าวความแข็งแกร่งความแข็งแรงและชอบการผ่านมวยผ่านมวยอาวุธหนักอาวุธแรง ครับผ่านมวยตัวดีๆมานั่นก็คือเนื้อธรณีจิตเมืองนนท์หรือลูกวิทยาหรือผลไม้ประกัดยิมนะครับวันนี้ต่อให้หนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับ ครับมวยคู่ที่สามในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเปิดเกม เตะโต้แล้วก็เหลี่ยมตัวดีคอคอปั้มคอตีเข่าครับหักแทงเหลี่ยมดีเชิงมวยชกสูงครับวันนี้ผมมองว่าการผ่านมวยดีและก็ มีซ้าย อาวุธแข้งซ้ายหน้าตีนซ้ายหน้าดีศอกเสริมเก่าเก๋าเกมกว่าครับเป็นมวยรุ่นพี่วันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาตัวรอดไปได้ครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้าน เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรลุงไฟ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือเทพมงคลนายาปาร์ควิวนิเจกเด่นสยามกิติมวยไทยหรือเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรลุ่งไฟ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ลดไปจุดสี่ส่วนเด่นสยาม กิติมวยไทยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทั้งคู่กันต่อครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนก้องดนัยสอเพชรจำรัดเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ชนะคะแนนสิริชัยเอนนี่มวยไทยเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสิริชัยเอนนี่มวยไทยเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเด่นสยาม กิติมวยไทยกันบ้างหรือเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับก็ชนะคะแนนกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่หาดใหญ่แล้วก็ชนะคะแนนเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเมื่อที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่หาดใหญ่แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเมาคีเล็กเพชรสี่หมื่นในยกที่สามเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นสยามกิติมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรรุ้งไฟ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือเทพมงคลนายาปาร์ควิวนะครับ จากขอนแก่นนะครับก็ถือว่า ดีกรีแชมป์ร้อยปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสดครับวันนี้ฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวเตะต่อยหมัดแรงรุนแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีแล้วก็เหลี่ยมตัวดีผมมองว่าวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรรุ้งไฟ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บจะจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ